ครับผม เจอแล้วครับช่างหนูวันนี้ก็ จะพามาซ่อมทีวี ก็ไม่มีจอแล้วเพื่อนช่างยกมาทั้งแผ่นเนี่ย เอาแผ่นมาทำให้หน่อยบอกว่า เสียงดังติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกแล้วกินฮอ ก็เสียงว่าเปลี่ยนฮอไป7-8 ตัวแล้ว ไม่เหลือขาดหมด เขาบอกแท้ทำไงก็ขาดก็เดี๋ยวผมผ่าเช็คให้ดูว่าอาการกินฮอ เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์กระดังต๊อกแต๊กแต๊กมาจากไหน ครับผม เนี่ยครับฮอก็ ชาวช่างตรงกลางก็ต้องรู้แล้วว่าฮออยู่ตำแหน่งไหนครับผม เดี๋ยวผมได้เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วครับผมก็ เพื่อนช่างมาทำให้หน่อยเพราะว่า จอสลิม 29 นิ้วของ LG ครับผมของ LG นี่ปรับมิเตอร์นี่ก่อน พอตอนนี้ผมได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว โอเค นี่ครับนี่ฮอปกติพอผมได้เปลี่ยนไปแล้วคือเปลี่ยนตัวใหม่เลย นี่ ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนฮอไปเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ กินนี่ครับ C สำหรับฮอตัวนี้ก็เป็นเบอร์ ฮอตัวนี้มันก็เป็นเบอร์ C 4 9 9 6 9 0 9 9 0เปลี่ยนไปแล้วเพื่อนบอกเปลี่ยนเป็นกำหมดเลยตอนนี้อันนี้เขาเรียกเป็น C ไมล่า C ไมล่าตัวนี้ของมันก็ ไอ เบอร์ 564 J 250 โวลต์นี่มันช็อต เปลี่ยนฮอไปแล้วกินไมล่าตัวนี้ ครับผม ตอนนี้พอใส่ไมล่าวัดดูแล้ว มันก็ยังช็อตไฟแบตอยู่ ผมก็ได้เปลี่ยนไฟแบต ช็อตไฟก็เพราะว่าดูแล้วอาการของ LG จอสลิมเนี่ย ถ้าไม่เปลี่ยนไฟแบต เปลี่ยนซีหอเรียบร้อยแล้วก็ขาดอีกไม่เปลี่ยนไฟแบตแล้วก็ ร้อยทั้งร้อยไม่เหลือครับผมมีเท่าไหร่ก็ ไม่จบครับผม นี่ครับที่ผมก็ได้เปลี่ยนเรียบร้อยไปแล้วล่ะว่าเปลี่ยนทั้งซีหอและไฟแบตแล้วก็ไมล่าตัวนี้ ครับผมเดี๋ยวผมจะทำลองเสียบไฟให้ดู ก็เอาแค่เพื่อนเขาบอกว่าเอาให้ไฟออกให้แบตใช้ได้อันนี้คงไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ครับผม เดี๋ยวเสียบไปดูนะครับ นะครับสังเกตดูครับผมเสียงดังฟีด จากไฟแบตครับผมแสดงว่าไฟออกแล้วใช้ได้ครับผม นั่นแหละ ไฟได้ดับพอดี นี่ ก็มีเท่านี้แล้วครับผมก็ เขามาอย่างนี้เราทำให้ไฟออกเนี่ยใช้ได้ครับผมคงไม่มีปัญหาอะไรเปลี่ยนไฟบงให้แบตก็เรียบร้อย ทางหนูก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทางหนูด้วยนะครับผมสวัสดีครับ เท่านี้แหละ